เอาใจรถเก๋งเครื่องพันห้ากับ Toyota วีออส นะคะ มีให้เลือกหลายคัน ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถไปได้เลยนะคะ นักศึกษาจบใหม่ลูกค้าที่มีเงินเดือนประมาณ หมื่นห้าพัน ก็สามารถออกรถได้เลยนะจองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รับไปเลยนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้ง สามหมื่น กิโล แล้วยังไม่หมดมาพร้อมกับดอกเบี้ยถูกสุดๆ เริ่มต้นอยู่เพียง สองจุดเจ็ดเก้า ขับฟรีอีก เก้าสิบ วัน สนใจแล้วเดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้น้องแป๊บจะพามาชมนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเก๋งนะคะ เครื่องพันห้าอย่าง Toyota วีออส นะคะน้องแป๊บยกมาให้เลือกหลายคันเลยนะคะ มีหลายเฉดสีด้วยนะคะใครอยากได้สีเทาดำนะคะ สีบรอนซ์หรือจะเป็นสีขาวสีดำนะคะ มีให้เลือกแน่นอนนะคะ ใครที่อยากจะได้รถเก๋งนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีก็สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ นักศึกษาจบใหม่รายได้ประมาณหมื่นหมื่นห้านะคะหมื่นสองหมื่นห้าก็สามารถออกรถได้เลยนะคะ เดี๋ยวตามมาชมตัวรถกันเลยค่ะ และนี่ก็คือรถ Toyota วีออส นะคะที่แป๊บจะพามาชมวันนี้นะคะมีให้เลือกเลยนะคะวันนี้ใครอยากได้คันไหนนะคะ ไปครอบครองก็สามารถมาชมดูรถกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับคันแรกก็จะเป็น สีบรอนซ์นะคะ เป็น Toyota วีออส นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้กระจังหน้าปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ สภาพตัวรถรอบๆคันนะคะ บอกได้เลยว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ รถสภาพสวยเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ตัวล้อนะคะ เดิมโรงงานยางปีใหม่ทั้งสี่ล้อนะคะ สภาพตัวรถก็อย่างที่บอกนะคะ รุ่นนี้ก็จะมี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะ เถิบมาที่อีกคันนึงนะคะ ใครอยากได้เป็นสีเทาดำนะคะ น้องแป๊บแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง หกพัน กว่าบาทนะคะ กระจังหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นกระจังหน้าใหม่แล้วนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมไฟหน้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ดวงใหญ่นะคะของ Toyota นะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถสี เทาดำนะคะ สภาพสวยสักคันนะคะ เน้นรถสวยแน่นอนนะคะ สภาพรอบรถทั้งภายนอกนะคะ บอกได้เลยว่าสีตัวรถนะคะ เป็นสีใหม่แล้วก็ด้านหลังนะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ เรามีให้เลือก ก็จะมีสีดำด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ สภาพสวยเลยนะคะ สีดำเป็น Toyota Vios เช่นเดียวกันนะคะเฉด เฉดสีดำดุดันเร้าใจแน่นอนนะคะสำหรับสาวออฟฟิศนะคะ สาวพนักงานต่างๆที่กำลังมองหานะคะ Toyota Vios นะคะ น้องแป๊บบอกเลยนะคะ สีดำสวยแน่นอนนะคะ เป็นสีที่แบบใครๆหลายๆคนกำลังตามหามาเลยนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นโฉมหน้าใหม่เช่นเดียวกันด้วย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ไฟหน้าดูโฉบเฉี่ยวนะคะส่องสว่างได้ไกลแน่นอนนะคะ มีอักษรของ Vios ให้ด้วยนะคะ ที่ไฟเลี้ยวตรงนี้ ตัวสีรถเดิมโรงงานเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะรมดำด้วยนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่มาให้แน่นอนนะคะ คันนี้ก็จะมี ไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างเช่นเดียวกันนะคะ สีตัวรถก็คือโทนสีดำนะคะ รุ่นนี้รองรับเชื้อเพลิงนะคะเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะ อี ยี่สิบ ก็สามารถรองรับได้เลยนะคะ คันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ ที่ด้านหลังให้ด้วยนะคะ ปลอดภัยแก่การขับขี่แน่นอนนะคะ เวลาจะถอยหลังรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น E แล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ สภาพของตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ และน้องแป๊บก็ยังมีในส่วนของ Toyota Vios นะคะ ที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ Vios นะคะ ราคา สองแสน กว่าบาทนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ สดสดร้อนร้อนๆ ก็เป็นคันนี้เลยนะคะ คุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ กับ Toyota Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า เช่นเดียวกันเลยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นปีนะคะ สองพันสิบสาม นะคะ สภาพตัวรถก็สวยเดิมแน่นอนนะคะ นี่เลยในส่วนของตัวล้อนะคะ ยางก็จะเปลี่ยนให้เป็นยางปีใหม่นะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นกระจังหน้าคาดโครเมียมแบบสามชั้นแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสภาพสวยสีตัวรถดูก่อนนะคะ ด้านหน้าด้านข้าง รุ่นนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่ด้านข้างนะคะ คันนี้เราขายอยู่ในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถรอบๆนะคะ ก็ยังอย่างที่แป๊บบอกนะคะ รถสวยจริงๆเลยนะคะ ถึงจะเป็นปี สองพันสิบสาม นะคะ สภาพภายนอกก็คือยังเนี้ยบอยู่นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อี นะคะ ของปี สองพันสิบสาม ไฟของเขาไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้อยู่นะคะ นี่เลยรอบๆคันตัวรถ สวยเดิมแน่นอนจ้า ใครได้ไปคันนี้ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน กว่าบาทนะคะ คันนี้ สาวออฟฟิศเงินเดือนประมาณ หมื่นสองพัน ก็ออกรถได้เลยนะคะ มีประวัติดีอย่างที่น้องแป๊บบอกนะ ก็สามารถฟรีดาวน์ไปได้เลยจ้า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Toyota Vios ที่แป๊บพามาชมวันนี้นะคะ มีให้เลือกหลายคัน และที่สำคัญมีราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนสบายๆนะคะ สี่ถึงห้าพัน กว่าบาท ลูกค้าหรือว่านักศึกษาจบใหม่นะคะ เงินเดือนประมาณ หมื่นสองพัน ก็สามารถออกรถได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลายคันนะคะ ตอนนี้จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มาพร้อมกับโปรแจกหนักแจกใหญ่นะคะลุ้นรางวัลใหญ่มูลค่ามากกว่าทุกปี สองแสน บาทนะคะ ลุ้นรางวัลใหญ่ iPhone สิบห้า แล้วก็สร้อยคอทองคำด้วยนะคะ และรางวัลอื่นๆอีกมากมายด้วยนะคะ สนใจก็อย่ามัวรอช้านะคะ รีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะคะ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็อย่ามัวรอช้านะคะ อยากได้รถนะคะผ่อนสบายนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จนถึงปี สองพันยี่สิบ สนใจแล้วรีบโทรมาเลยนะคะ บ๊ายบาย